ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินตลาดจตุจักรเสร็จแล้วเราได้ลูกป้อนมาหนึ่งสายพันธุ์ครับทุกคนอันนี้เป็น ringneck สีพื้นฐานนะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะก็เขาก็เพิ่งออกมาเพิ่งล้วงออกมาก็น่าจะตื่นกลัวนิดหน่อยทุกคนดูจะงอยปากเขาสวยมากๆเลยนะ ในส่วนของท้องอีกด้วยนะ เล็บเท้าเราก็ต้องดูใต้ปีกก็ต้องดูนะครับ ส่วนมากอ่ะเขาจะเป็นแผลซะตรงนี้กันบ่อย แล้วก็ทำให้นกติดเชื้อได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นไซส์ขนหนามผลพู่กันอยู่นะทุกคนก็เลี้ยงไม่เกินสองอาทิตย์ก็น่าจะขนขึ้นขึ้นตัวหมดแล้วมั้งทุกคนครับอันนี้เป็นมุมสูงของตลาดจตุจักรนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่มิกจตุจักรประตูนี้ ที่ผมบอกว่าอยู่ด้านขวาจะเป็นตรงนี้ที่เขามี เกิดอันนี้ขึ้นนะครับ ทุกคนเห็นไหมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนทั้งทั้งทั้งตัวตึกหมดเลยนะ ก็ห้ามเข้าใกล้แต่เราจะไปซื้ออาอาหารนกตรงนี้แล้วก็ฝั่งโซนนี้ตลาดปลาฝั่งนู้นยังเปิดปกตินะครับ สามารถมาได้ทุกวันนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นของเยอะหน่อยให้มาเสาร์อาทิตย์นะทุกคนที่เรามาซื้ออาหารก็จะเป็นร้านอันนี้ แล้วก็จะเป็นร้านนกพี่เนย แล้วก็จะมีร้านนกแก้วตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนี้อีกด้วยเนี่ยทุกคนเห็นตึกนี้ไหมมีร้านนกปกติแล้วร้านนกที่เราเห็นเห็นกันมาเดินจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ด้านหน้าเป็นห้านะครับ ทุกคนเป็นประมาณนี้นะสำหรับมุมสูงของตลาดจตุจักรเราจะเดินลงไปด้านล่างนะครับ แต่ตรงนี้เขายังปิดล้อมอยู่นะ ทุกคนก็รอน่าจะรอ renovate รีทำอะไรใหม่หมดนะครับ ทุกคนดูความเสียหายนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนี่มุมสูงแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็น exotic เหมือนกันนะทุกคนก็จะมีสัตว์เยอะแยะมากมาย พวกงูหนูอะไรเยอะแยะเลย แต่ฝั่งนี้ที่เรามาเดินจะมาบ่อย แล้วก็เป็นด้านหน้ากับด้านข้างที่เป็นตลาดปลานะครับ ทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ในช่วงของตอนเช้าของวันหยุดนี้ คนก็จะเดินเยอะหน่อยนะครับ ทุกคนนี่เป็นโซนด้านข้างนะครับ ผมก็จะเริ่มที่หน้าตลาด เพราะว่าหน้าตลาดจะมีสัตว์เลี้ยงมากมาย เช่นกันจะเป็นตลาดปลานะครับ มีปลาสวยงามเลย ถ้าใครสนใจพวกปลากัดที่นี่ก็เยอะเช่นกันนะครับ ตัวผมเองไม่แน่ใจว่าเขาเป็นปลากัดสายพันธุ์อะไรแค่ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ และผมเดินผ่านร้านนกแก้วร้านนี้ร้านนี้จะมีกระตั้วเยอะมากๆนะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่รู้จักเท่าไหร่แต่จะอยู่ฝั่งทางด้านปลานะครับ ทุกคนกระตั้วเยอะเลย ถ้าใครสนใจลองมาตรงโซนตรงนี้ได้ ผมก็ได้ถ่ายมา คือเจ้าตัวนี้ที่ถ่ายมาทุกคนเห็นไหมเขาแทะฟิวเจอร์บอร์ดนะทุกคนเห็นไหมอ่าน่าจะดื้อมากๆเลยนะครับ นกแก้วเป็นธรรมดาแล้วของนกแก้วปากขอนะอะไรที่อยู่ใกล้ตัวที่เขาแทะได้ เขาจะแทะเลยอย่างเช่นกระตั้วตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับสำหรับสายพันธุ์แรกของวันนี้ก็จะเป็นม้องพาราคีนะครับ ม้องพาราคีในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ราคาก็ดีอีกด้วยนะครับ ม้องสีฟ้าที่ทุกคนเห็นนี้ไซส์ขนพายจะเข้าขนคุม ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทถือว่าโอเคมากๆเลยครับ พวกนี้เขาสามารถพูดได้ตัวผมเองยังไม่เคยเลี้ยงก็เลยไม่สามารถที่จะบอกนิสัยได้นะครับทุกคนแต่ในเรื่องของการโวยวายเสียงหรือความดื้อนี้ ถ้าเทียบกับกรีนชีคที่ทุกคนรู้จักนะก็น่าจะน้อยกว่ามั้งทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวผมเองก็สอบถามมาจากผู้ขายนะครับ ทุกคนทั้งนี้ใครสนใจสายพันธุ์นี้ลองไปเดินดูได้นะครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งนกแก้วที่เฉพาะกลุ่มนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักเลย แต่ทางนี้นี่ทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะมีสองสีหลักๆที่เราเห็นนะ จะไม่รวมสีเหลืองนะครับ จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทเลยนะ สีนี้เป็นสีเริ่มต้นของมองพาราคีนะ สีเขียวตามที่ทุกคนเห็นนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีมาบ่อยหรือเปล่า แต่ในช่วงนี้เจอบ่อยก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนสนใจนะ
โอเคครับทุกคนอันนี้เป็น ringneck สีพื้นฐานนะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็เขาก็เพิ่งออกมาเพิ่งล้วงออกมา ก็น่าจะตื่นกลัวนิดหน่อยทุกคนดูจะงอยปากเขาสวยมากๆเลยนะ ในส่วนของท้องอีกด้วยนะ เล็บเท้าเราก็ต้องดูใต้ปีกก็ต้องดูนะครับ ส่วนมากอ่ะเขาจะเป็นแผลซะตรงนี้กันบ่อย แล้วก็ทำให้นกติดเชื้อได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็นไซส์ขนหนามผลคู่กันอยู่นะ ทุกคนก็เลี้ยงไม่เกินสองอาทิตย์ก็น่าจะขนขึ้นขึ้นตัวหมดแล้วมั้ง แต่ทางนี้ก็ต้องรอนะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะดูแลเขาด้วยว่า ในส่วนของการดูแลเราจะดีขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอากลับบ้านไปด้วยนะ ทุกคนดูนกจะไม่หลีตาตาจะต้องเบิกกว้างอยู่ตลอดเวลาทุกคนเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นจมูกตาอะไรเราต้องดูให้นะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะอาอาหารที่ติดตรงจมูกอ่ะมันจะทำให้ลูกนกมีน้ำมูกในในภายหน้าหรือในอนาคตได้ทำงั้นทำให้นกของเราอาจจะป่วยได้ง่ายนะครับ ทุกคนแต่ทางนี้ก็นี่แหละเรามาดูที่ตูดนกกันเห็นไหมตูดนกจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอากลับไปเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูหรือในการเลี้ยงไซอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะได้ตัวนี้ให้ผมเลี้ยงไซให้ก็สามารถติดต่อมาได้นะ ตัวผมเองก็จะมาดูลูกป้อนลูกนกดูราคาแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูเป็นประมาณนี้อันนี้ก็เป็น ringneck สีเขียวนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นและได้ดูกันนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะนอกฤดูกาลถ้ายิ่งในส่วนของตรงนี้ไปเรื่อยๆราคาจะสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าทางนี้ถ้าในส่วนของฤดูของเขาจะอยู่ที่พันต้นๆนะพันห้าหรือพันสองนะครับ แต่ทางนี้คือมันนอกฤดูกาลอาจจะแพงหน่อยนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยง ringneck ก็ช่วงนี้ก็ยัง ยังหาได้ถ้าเป็นลูกหลงออกมาก็จะราคาจะแพงกว่านะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะที่ถ่ายทุกคนได้ดูนะ
และถ้าใครอยากเห็นในส่วนของตัวโตของเขาจะเป็นประมาณนี้ เขาสามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่านะครับ ตัวผู้จะมีวงแหวนอยู่ที่คอเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ ส่วนตัวเมียจะไม่มีนะการที่จะดูเพศได้ด้วยตาเปล่าของนกแก้วสายพันธุ์นี้อายุของเขาต้องได้ด้วยนะครับประมาณปีถึงสองปีเลยนะแต่ทั้งนี้คลิปนี้นานมาแล้วนะที่เอามาให้ทุกคนดูก็จะบอกว่านกแก้วลิงเน็ตเขามีมากมายหลากหลายสีถ้าในส่วนของการเพาะเลี้ยงไม่ใช่นกป่าก็จะเป็นพวกสีแบบนี้มาแต่ราคาพวกนี้อ่ะถ้านอกฤดูกาลจะแพงมากแต่ถ้าในช่วงฤดูกาลของเขาช่วงเมษาจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับแต่ทั้งนี้พ่อแม่พันธุ์ของเขาก็ยังมีอยู่ตามที่ทุกคนเห็นนี้ตัวนี้คือตัวผู้สังเกตที่คอเขาไหมเขาจะไม่มีสีแดงนะถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นสีดำขาวส่วนสีเหลืองก็ยังมีแต่ตัวที่ทุกคนเห็นนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับพวกนี้สามารถผสมข้ามสีได้ด้วยแล้วก็สามารถผสมกับนกแก้วโม่งได้ด้วยเพราะอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้ในเรื่องของการผสมตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับที่พูดคุยกับทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นว่านกแก้วลิงเน็ตเขาจะมีมากมายหลากหลายสีบางตัวอาจจะมีสองสีในหนึ่งตัวตามที่ทุกคนเห็นนี้เป็นเขียวมะนาวสวยมากๆเลยนะทุกคนนกแก้วสายพันธุ์นี้ถ้าอยู่ในส่วนของนกเฉพาะกลุ่มนี้คือเขาจะไปเลี้ยงพัฒนาสีขึ้นไปอีกนะครับคลิปนี้ก็นานมาแล้วที่เอามาให้ทุกคนดูก็จะเป็นดังที่ทุกคนเห็นนี้ถ้าเป็นลูกป้อนสายสีต่างๆของนกแก้วลิงเน็ตเลยนะครับทุกคนสวยไหมนกแก้วสายพันธุ์นี้เขาสามารถพูดได้ด้วยนะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับแต่ในช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของเขานะครับสำหรับสายพันธุ์ต่อมาจะเป็นนกแก้ว green cheek สี blue cinnamon นะครับทุกคนรู้ไหมไซส์หัดแทะหรือกินเองได้แล้วแต่ก็ยังป้อนเสริมราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับพวกนี้เขาเป็นนกที่โตขึ้นมาแล้วนะครับถ้าใครไม่อยากเลี้ยงลูกป้อนว่าเรามีพื้นฐานตั้งแต่เลี้ยงอาหารลูกป้อนอะไรกว่าจะโตนะครับเราต้องคิดในส่วนของตรงนี้ถ้าใครแบบมีเวลาน้อยแนะนำเป็นตัวนี้แต่ราคาก็เพิ่มตามที่เราป้อนนะครับแต่ถ้าอยากได้หลักพันต้นๆพันสองพันสามก็จะเป็นไซส์ขนพายเลยนะครับไซส์นี้เลี้ยงประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์เขาก็จะเริ่มหัดบินได้แล้วนะปกติแล้วพวกนี้เขาเลี้ยงง่ายโตไวอีกด้วยนะครับไซส์นี้ก็ให้แทะอาหารไข่ไปก่อนเลยนะทุกคนถ้าใครมีเวลาไซส์นี้จะเชื่องมากๆที่จริงแล้วความเชื่องของนกอ่ะขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะครับนกแก้ว green cheek เขาจะน่ารักมากเดี๋ยวให้ดูนะคลิปนี้ก็เป็นนกเลี้ยงไซส์นานมาแล้วนะทุกคนก็ต้นเดือนที่แล้วเลยที่เราเลี้ยงก็จะเป็นเจ้าสีนี้เป็น yellow side นะครับที่เอามาให้ทุกคนดูคือ green cheek เขามีปฏิกิริยากับตัวผู้เลี้ยงค่อนข้างดีมากๆแล้วก็น่ารักอีกด้วยปล่อยบินอิสระได้ดีเพียงแต่เขาไม่สามารถพูดได้บางตัวอาจจะพูดนะแต่น้อยมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเราสามารถพกพาเขาไปด้วยเลยนะครับใส่ตะกร้าไปป้อนอาหารตามปั๊มน้ำมันได้เลยจะน่ารักมากๆแต่ทั้งนี้ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงลูกป้อนหรืออยากจะเพาะเลี้ยงเองหรือเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียง แนะนำให้เอานกโตแล้วแต่นกโตเขาไม่เชื่องนะครับที่ไม่เชื่องคือเขาไม่คุ้นชินกับมนุษย์นั่นเองเวลาเจอเขาจะบินหนีถ้าได้หลุดออกจากกรงคือไม่มีสิทธิ์ตามกลับคืนได้แล้วนะครับทุกคนทางนี้ใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงพวกนี้ราคาเปิดของเขาจะอยู่ที่ พันห้าร้อย ถึง สามพัน ได้เลยนะสำหรับตัวโตแต่ละสีราคาไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าใครสนใจสีอะไรสอบถามพ่อค้าได้ก่อนเลยนะครับทุกคนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ใจดีสามารถแนะนำเราได้ว่าตัวนี้ตรวจเพศหรือยังตัวนี้เพศอะไรนะทางนี้ก็ถ้าใครอยากชัวร์ตรวจเลือดที่ห้องแลบจะรู้เพศของนกแก้วนะสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้เป็นนกแก้วยอดนิยมเช่นกันเราสามารถพบเจอได้ทั่วไปตามร้านขายนกแก้วหรือตลาดสัตว์เลี้ยงนะเขามีชื่อว่านกแก้วหงหยกนะนกแก้วหงหยกเป็นนกแก้วที่มีราคาถูกมากๆเลยราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับทุกคนทางนี้ในส่วนของการแยกเพศเขาจะดูที่จมูกนะครับตัวผมเองก็ดูยังไม่เป็นนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงสวยงามแนะนำให้เอานกแก้วหงหยกไปได้เลยเพราะว่าพวกนี้ลูกป้อนจะหายากหน่อยนะครับทุกคนแต่ทางนี้ถ้ามีก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนั่นเองพวกนี้เป็นนกแก้วสังคมนะสามารถกินอาหารได้ทั่วไปเลยของเมล็ดมิลเลตต่างๆของนกแก้วขนาดเล็กเลยเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายปรับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีเหมาะกับการเลี้ยงฟังเสียงเลี้ยงสวยงามอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้านกรุ่นหรือนกพ่อแม่พันธุ์น่ะเขาจะไม่เชื่องนะครับหลุดทีก็คือหายไปเลยนะทุกคนแต่ทั้งนี้ถ้าเลี้ยงสวยงามอยู่ในกรงก็แนะนำไปสักคู่สองคู่ก็สามารถที่จะเลี้ยงดูได้สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงสวยงามเลี้ยงไว้ดูตามต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาปรับสภาพอากาศได้ดีเลยนะครับแต่ต้องมีน้ำสะอาดมีอาหารมากพอและทำความสะอาดกรงให้เขานะเพราะถ้านกขนาดเล็กนี้ถ้าเขาได้ป่วยรักษาไม่ทันเขาเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะครับทุกคนถ้าเขาได้ป่วยจริงๆอ่ะจะเก็บอาการแต่ถ้าเขาแสดงอาการออกมาก็คือเขาไม่ไหวแล้วเขาพร้อมที่จะเสียชีวิตนะอย่าลืมนะครับพวกนกแก้วขนาดเล็กถ้าได้ป่วยแล้วก็คือเสียชีวิตทันทีเลยนะนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์ต่อมานี้ก็ยังอยู่กับนกแก้วขนาดเล็กอยู่นะครับนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะทุกคนนกรุ่นหรือพ่อแม่พันธุ์ราคาจะเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทถึงหกร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับแต่ละสีราคาไม่เหมือนกันนะถ้าใครอยากจะเลี้ยงฟังเสียงเลี้ยงสวยงามหรือเลี้ยงเพาะพันธุ์แนะนำสายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยเราสามารถเลี้ยงแต่ลูกป้อนก็เชื่องเช่นกันนะแต่ถ้าเป็นนกรุ่นพ่อแม่พันธุ์ที่ทุกคนเห็นนี้เขาไม่เชื่องนะครับหลุดไปก็คือหายทันทีเลยนะแต่เขามีความน่ารักนะพวกนี้เขามีสีที่สดใสดังที่ทุกคนเห็นนี้ตัวหนึ่งมีมากมายหลากหลายสีมากๆเลยนะครับทั้งนี้ถ้าอยากจะเลี้ยงสวยงามแนะนำเป็นสายพันธุ์นี้แต่ถ้าอยากได้เชื่องเชื่องอยากจะเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับในช่วงนี้ก็ยังถือว่าที่จะมีลูกป้อนออกมาให้เราเห็นอยู่แต่น้อยมากๆเลยนะทุกคนถ้าใครสนใจจริงๆก็ลองไปเดินดูได้แต่ในส่วนของร้านที่มาทุกคนก็ยังถือว่าน้อยอยู่ยังไม่เยอะราคาก็ถือว่า โอเคเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทถือว่าถูกมากๆ ลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมานี้ก็เป็นของนกแก้วซันคอนัวนะครับ นกแก้วซันคอนัวหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วในเรื่องของราคาสีของเขานะครับ ราคาของเขาพื้นฐานจริงๆจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ที่เราเจอขนาดไซส์ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะ แต่ทางนี้ถ้าพวกขนคุมแล้วหรือสีออกมาชัดเจนแล้วจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ได้นั่นเอง เพราะว่าถ้าเป็นพวกไซส์หัดแทะแล้วอ่ะจะเหมาะกับการที่แบบไม่มีเวลาในช่วงของตอนเที่ยงสามารถให้เขาหัดแทะได้ แต่ต้องป้อนอาหารลูกป้อนอยู่นะ ถ้าไม่ป้อนก็คือเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขายังกินไม่รู้เรื่องนั่นเอง แต่ถ้าให้แทะกินเล็กกินน้อยอ่ะเขาก็สามารถทำได้นะครับ ไซส์หัดแทะราคาก็อัพขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเป็นนกพ่อแม่พันธุ์ที่ใครสนใจอยากจะได้พ่อแม่พันธุ์ไปเลี้ยงที่ตรวจเพศแล้วราคาจะตกตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทคู่ละ เก้าพัน เลยนะทุกคน แต่ถ้าเป็นพวกพายที่ผมเห็นนะจะตกตัวละ หนึ่งหมื่น บาทคู่ละ สองหมื่น ได้เลยนะครับทุกคน แต่ทางนี้นกแก้วซันคอนัวเขาเป็นนกแก้วสีโทนสว่างจะสวยมากๆเลยนะ สายพันธุ์ต่อมาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือนกรุ่นของนกแก้วค็อกเทลนะครับนกแก้วค็อกเทลนี้มีมากมายหลากหลายสี สีที่ทุกคนเห็นนี้เป็น normal นะครับ ราคาเปิดของเขานกรุ่นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปเลยนะครับ ทุกคนทั้งนี้นกแก้วสายพันธุ์นี้หลายๆคนก็รู้จักกันดีในเรื่องของการพูดการร้องเพลงของเขานะ แต่ถ้าเป็นพวก white face จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองทุกคน พวกนี้จุดเด่นของเขาจะมีหงอนมีแก้มสีแดง แต่ถ้าเป็น white face จะไม่มีอะไรเลยที่น่าจะเป็นหน้าสีขาวนะครับ เขาเป็นสีผสมที่สวยมากตัวผมเอง cockatiel อ่ะสวยทุกสีเลยนะทุกคน แต่ในเรื่องของการพูดนี้ไม่เกี่ยวกับสีเลยนะ เกี่ยวกับตัวผู้เลี้ยง แต่ถ้าเอานกที่โตไปอ่ะไม่สามารถที่จะฝึกได้นะครับ เพราะเขากลัว ขนาดเราไปยืนอยู่หน้ากรงเขายังกลัวนะ แต่ทางนี้ถ้าอยากได้เชื่องๆหรืออยากพูดตามเราแนะนำเอาลูกป้อนเลยนะครับ ที่จริงแล้วพวกสีมุกสีอะไรมีเยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่พันแปดเลยนะทุกคน ทางนี้ใครสนใจหรืออยากจะเพาะเลี้ยงเลี้ยงฟังเสียงพวกนี้เสียงเพราะมากๆเลยนะ ถ้ายิ่งตัวไหนร้องเพลงได้เขาก็จะร้องเพลงทั้งวันเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่นกแก้วค็อกเทลเนื้อสัมผัสที่ผมสัมผัสเขาจะเนื้อสัมผัสที่เบาบางมากไม่ค่อยกัดหรอกทุกคน แต่ถ้าเป็นนกรุ่นหรือนกในกรงรวมแบบนี้เขากัดและกลัวมากๆเลยนะครับ อาจจะตกใจหรือเสียชีวิตได้เพราะว่าพวกนี้เขาขี้ตกใจมากๆ อาหารการกินของเขาก็ทั่วไปเลยของนกแก้วขนาดเล็กได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีจะงอยปากไม่เหมือนเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็นลูกป้อนราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปเลยนะครับ แต่บางร้านก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทก็ยังมี ถ้าเป็นพวกลูกป้อนนกแก้วค็อกเทลนี้ตัวผมเองก็อยากจะแนะนำอยู่แต่ในเรื่องของการป้อนอาหารนะทุกคนต้องฝึกให้เขากินผ่าน syringe นะครับ เพราะว่าถ้าเขาโตขึ้นมาเขากินสายเขาจะป้อนยากมากๆอย่างที่ผมบอกไปเลยนะทุกคน
ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินตลาดจตุจักรเสร็จแล้วเราได้ลูกป้อนมาหนึ่งสายพันธุ์กับน้ำนะทุกคนก็ทั้งนี้ในส่วนตลาดจตุจักรก็เปิดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แยกโซนไปฝั่งนู่นฝั่งทางนึงส่วนตรงนี้เขาก็ไม่เข้าในส่วนของราคามันก็ไม่ได้มี <coughs> อะไร เยอะแยะมากมายจนเกินไปนะครับทุกคนเพราะว่า นกก็อยู่ราคาเดิมเพียงแต่จะมีบางสายพันธุ์ที่มันมีน้อยราคามันก็เลยขึ้นเป็นธรรมดานี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถ้าเราคิดจะเลี้ยงเราก็ต้องเผื่อตังมาเกินสักประมาณพันสองพันอยู่แล้วแต่ถ้าในการเลี้ยงนกอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร เราต้องมีตังอย่างน้อยมากกว่าตัวนกเช่นตัวนกอยู่ที่ หนึ่งพัน เราต้องมีตังไปแล้ว สี่ถึงห้าพัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่ะมันไม่ตายตัวมันเพิ่มได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกรงอาหารไซลิง อ่าทุกอย่างเลยเกี่ยวกับในส่วนของอุปกรณ์นกต่างๆนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็คิดในส่วนของตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าเป็นในโซนของจตุจักรมาของเยอะก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมวันจันทร์อังคารก็มีน้อยหน่อยแต่ยิ่งเป็นอันนี้ขึ้นมาก็ยิ่งมีน้อยเข้าไปอีกก็ทางนี้ก็ใครอยากจะมาก็มาได้เหมือนเดิมแต่ผมจะมาเดินในช่วงเช้าเพราะมันจะไม่ไม่ร้อนนะครับถ้าใครมาแบบเที่ยงบ่ายอาจจะร้อนหน่อยแต่คนก็เยอะ ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ยังไม่แออัดจนเกินไปแต่ก็ถือว่าเยอะในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็ราคาโอเคเลยบางสายพันธุ์อาจจะมีราคาที่แพงเพราะมันมีน้อยแต่ถ้ามันมีเยอะก็จะมีราคาถูกลงยิ่งในช่วงของตัวนี้ฝนตกหรืออะไรสภาพอากาศเปลี่ยนนกไม่ไข่นกไม่เข้าคู่ราคาลูกป้อนจะแพงขึ้นมาหน่อยประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นวันนี้ผมมาถ่ายให้ทุกคนดูก็ไม่ได้มาแนะนำร้านไหนถ้าใครสนใจจริงๆอ่ะเดินดูและสนใจก็คือซื้อไปเลยไม่จำเป็นที่จะต้องแนะนำอะไรมากมายเพราะส่วนตัวผมเองแล้วผมมาในฐานะลูกค้ามาอุดหนุนทั้งอาหารและลูกป้อนไม่ได้มารีวิวอะไรก็เชิญชวนให้ทุกคนถ้าชอบร้านไหนอยากซื้อร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนะครับแต่ถ้าถามในส่วนของเบอร์โทรหรืออะไรตัวผมมีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีแต่ทางนี้ที่ไม่อยากให้คือบางทีไปซื้อตามผมมันอาจจะได้นกป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวนกนะทุกคนเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันก็ต้องป่วยอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่จะป่วยน้อยป่วยมากก็ขึ้นอยู่อีก ระดับของที่เขาป่วยนั่นเองทุกคนแต่ทางนี้ถ้าจะซื้อก็ต้องเผื่อตังค์ไว้ด้วยในส่วนของการเลี้ยงลูกนกวันนี้เราได้ลูกป้อนลิงเน็กกลับบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านผมจะรีวิวทุกคนได้ดูแต่ในช่วงของตรงนี้ผมอาจจะเข้าร้านทำงานบ่อยหน่อยนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาด้วยบ๊ายบายอันนี้เป็นมุมสูงของจตุจักรนะครับที่จริงจตุจักรมีเยอะข้างหน้าก็เป็นตลาดปลาสวยงามทุกคนเห็นไหมเนี่ยจตุจักรหมดเลยเห็นไหมทั้งเป็นด้านหน้าและด้านข้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วด้วยบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่